หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ช่วงนี้เป็นไงครับพี่หมูสับปะรด
ก็อย่างที่บอกเนาะ
สงสารกสิกร
ใช่ทีนี้วิธีที่จะช่วยเขาได้ก็คือพวกเราก็ต้องเอามาปรุงนะแม่ครัวหรือคุณแม่บ้านนะช่วยกันเอามาคิดเป็นเมนูอาหารดัดแปลงขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะดีกว่าให้เขาไปเททิ้งเปล่าประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า เมนู วัน ใช่ วันนี้จะเป็นเมนู
ข้าวผัดสับปะรดค่ะ
ข้าวผัดสับปะรดค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบของเราวันนี้มีอะไรบ้างนอกจากสับปะรดนะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยเนาะเราก็ต้องใช้สับปะรดทีนี้สับปะรดเราเนี่ยนอกจากเอามาปรุงแล้วเนี่ยเราจะมาทำเป็นภาชนะด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้คุณแก้วคว้านมาเรียบร้อยแล้วเราจะเจาะข้างในออก
ก็ใช้วิธีการค่อยๆคว้านค่ะค่อยๆแซะนะคะแซะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นเนื้อสับปะรดนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีโหระพาเพื่อจะแต่งกลิ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีช่วยในเรื่องสีแล้วก็คุณประโยชน์ด้วยเพราะข้าวโพดเนี่ยสารอาหารก็
เยอะ
มีประโยชน์เยอะนะคะก็มีข้าวโพดต่อไปก็จะเป็นแครอท
แครอท
นะคะแครอทนี่เราต้มแล้วนะคะข้าวโพดเราก็ต้มแล้วค่ะ
แล้วก็
ต่อไปก็จะเป็นแทนเนื้อสัตว์เราใช้เป็นโปรตีนจากถั่วนะคะถั่วนี้เราใส่ได้หลากหลายเลยค่ะแต่วันนี้เราเตรียมมาเป็นถั่ว
อันนี้ ถั่วลูกไก่หรือถั่วโชเล่นะคะ
ลูกไก่กับ ค่ะกับถั่วแดงหลวงนะคะ
ค่ะ ถั่วแดงค่ะอันนี้ก็ต้มมาแล้วนะคะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็น มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
นะคะหรือจะใช้แบบสีดาลูกเล็กก็ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลูกเกดอบแห้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้สีเขียวก็จะเป็นผักชยานะคะ
ชายาค่ะ
ตัวนี้ก็
ก้านอ่อนๆก็ใช้ได้นะคะตรงนี้ก็หั่นก้านอ่อนๆลงไป
ใช่ตัวนี้ก็ สารอาหารเยอะมากมากมายนะคะ
ค่ะ แคลเซียมสูงนะคะเราแทนผักคะน้ากัน
ใช่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมรับประทานดิบนะคะก็จะมาผ่านไฟ
นะ ค่ะ มาผ่านไฟ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนสำคัญที่สุดที่จะมาประกอบก็คือ
ข้าว
ข้าวนะคะข้าวนี้เราก็หุงแบบไม่แฉะนะคะ
ค่ะ อันนี้เราจะเป็นข้าวของหมอเขียวนะคะข้าววิถีธรรมของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
จากกลุ่มกสิกรไร้สารพิษค่ะ
ถูกต้องค่ะ ตัวที่จะเอาไว้แต่งหน้าเมื่อเราผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีถั่วนะคะ
ถั่วลิสงอบนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น งาขาวงาดำคั่วนะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้านะคะ
โรยหน้าเท่านั้นเอง
ค่ะ ทีนี้ของพวกเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้น้ำมันเพื่อจะมาผัดข้าวใช่ไหมคะ เราเลยต้องมีน้ำซุปนิดนึงค่ะเป็นน้ำซุปผักรวมนะคะ ซึ่งเราจะใช้แทนน้ำมันในการผัดอาหารของสไตล์หมอเขียวนะคะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจากที่เราลวกผักทุกชนิดนะคะ
ใช่ค่ะ
ลงไปแล้วก็ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยที่จะทำให้รสชาติอาหารของเราในวันนี้กลมกล่อมก็คือ
ดอกเกลือค่ะ
ดอกเกลือนะคะ
อันนี้นี่ก็จะเป็นแพทย์วิถีธรรมนะคะ ตลาดแพทย์วิถีธรรมจะมีจำหน่ายนะคะ เป็นดอกเกลือนะคะ ก็นอกจาก ใช้ทำปรุงอาหารแล้วเนี่ย ก็เอามาใช้ผสมเป็นยาสีฟันก็ได้ เอามาปรุงยานะคะ ค่ะก็
ก็รสชาติเขาจะไม่เค็มมากนะคะจะออกรสชาติหวานๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะว่าทำอย่างไรนะคะเชิญเลยค่ะพี่หมอ
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี้ไม่ใช่น้ำมันนะคะ เป็นน้ำ
น้ำซุป
ซุปผักรวม แต่เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าเราทำข้าวผัด ถ้าเราใส่น้ำซุปเยอะเกินไปข้าวอาจจะดูดน้ำจนข้าวแฉะก็ได้ เราจะใส่แค่นิดหน่อยอะค่ะ พอว่าเดี๋ยวเราผัดเครื่องปรุงแล้ว
เดี๋ยวก็จะมีน้ำออกมาอีกหน่อยนึงนะคะ
พอได้ ใช่ค่ะ เราเลยใส่แค่ประมาณ2ช้อน หลังจากนั้นเราจะเอาเครื่องที่เราต้มสุกแล้วอะลงไป เราจะไม่ผัดนานเพราะว่ายังไงเครื่องก็สุกอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะคะแครอทกับข้าวโพดค่ะ
แค่ เรา ใช่ค่ะ เราแค่จะคลุกผ่านความร้อน
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะถั่วนะคะอันนี้จะเป็นวันนี้จะเป็นถั่วโชเล่นะคะกับ ถั่วแดงเม็ดใหญ่ค่ะถั่วแดง
ถั่วแดงหลวง ค่ะเม็ดใหญ่ก็จะเรียกว่าถั่วแดงหลวง
ถั่วแดงเหลืองค่ะ จากนั้นก็เป็น
ค่ะ เดี๋ยวขอคลุกสักครู่นะคะ ทีนี้ผักชยาเนี่ยเราทานผ่านไฟนั้นเราจะลงก่อนที่เราจะลงข้าวนะคะ
หมดเลยนะคะ
ค่ะหมดเลยค่ะ เพื่อจะให้ผักเขาสุกอะค่ะ
สีสวยน่ารับประทานเลยนะคะ อันนี้ไฟที่เราใช้เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะเราไม่ใช้ไฟแรงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการปรุงอาหารนะคะ
ถ้าในแนวแพทย์วิถีธรรมเราแล้วเราจะไม่ได้ใช้ไฟแรงนะคะ
ใช้ไฟกลางๆ
แล้วก็สังเกตได้ว่าผักที่เราใช้เนี่ยค่ะเราก็จะหั่นชิ้นเล็ก
ค่ะ ชิ้นเล็กๆหรือว่าหั่นเป็นลูกเต๋านะคะให้สุกง่ายๆนะคะเพราะว่าความร้อนจากไฟเนี่ยจะได้อยู่ในอาหารเนี่ยเล็กน้อยก็พอค่ะ
นะคะ เพื่อ
จากนั้นเราก็ลงอะไรต่อคะมะเขือเทศค่ะ
ค่ะ
ใส่มะเขือ ค่ะจากนั้นก็ลงข้าวนะคะ หอมแล้วนะคะหอมแล้วนี่ขนาดเรายังไม่ปรุงอะไรนะคะรสชาติหอมโชยขึ้นมานิดๆค่ะ
เราจะปิดฝาอบไว้สักครู่นะคะ
อันนี้อบไว้เพื่อให้ผักสุกใช่ไหมคะผักบางตัว
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเราไม่ได้ใช้ไฟแรง
ค่ะ
เราก็จะคอยเปิดดูแล้วก็คน เดี๋ยวเราจะอบอีกรอบนะคะ ปิดฝาอบไว้
อันนี้คือเรายังไม่ใส่สับปะรดกับ ต่างๆเลยนะคะเดี๋ยวรอ
คือสับปะรดเนี่ยเขามีน้ำถ้าเราใส่ตั้งแต่ต้นแล้วเราคนเนี่ย
ค่ะ
ข้าวเขาจะดูดน้ำจากสับปะรดทำให้เม็ดข้าวเขาแฉะ
แฉะอ๋อก็ไม่น่ารับประทานอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช่เราก็เลยจะไม่ได้ใส่ตั้งแต่ใช่
ใส่ตอนหลังค่ะ นี่ก็เป็นลูกเกดนะคะใส่ลูกเกด อ๋อก็เพิ่มความหวานสิคะพี่หมู
ค่ะอันนี้ก็รสชาติจะไม่ได้หวานมากนะคะ
อ่า ค่ะ
นะคะสับปะรดนิดหน่อย
ค่ะใส่สับปะรดค่ะ
ค่ะ
น่ารับประทานมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวนะคะ
ใช้แค่ไหนคะเกลือ
เกลือนี่จริงๆแล้วใช้แค่ปลายช้อนเนี่ยค่ะแต่
น้อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้มือล้างแล้วนะคะขออนุญาตเพราะว่าจะได้โรยให้ทั่วข้าว
อ่า อ่า
นิดเดียวค่ะปลายช้อน ได้แล้วค่ะข้าวผัดสับปะรด เรียบร้อยแล้วเราก็จัดตกแต่งใน
ค่ะ
สับปะรดที่เราปอกไว้เนาะ
อืม หอมมากเลยค่ะ
โดยปกติข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเขาจะใส่ผงกะหรี่เนาะแต่เนื่องจากว่าเป็นฤทธิ์ร้อนเนาะ
ค่ะ
ทางแพทย์วิถีธรรมเราเลยไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะปรับสูตรให้ สำหรับคนที่มีอาการร้อนทานได้ดีค่ะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ อ๋อแล้วเราก็โรยถั่วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ถั่ว ค่ะ แล้วก็งานะคะงาขาวงาดำค่ะ ต้นหอมผักชี ค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ แล้วก็มะนาวเตรียมมะนาวไว้เลยนะคะเวลาทานก็บีบมะนาวก่อนค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดสับปะรด
พี่น้องผู้รับชมที่เคารพ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ร่วมกันเผยแพร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยกันค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ติดตามรับชมรายการครัวหมอเขียวย้อนหลังได้ทาง YouTube ครัวหมอเขียว Facebook หมอเขียวแฟนคลับ และเว็บไซต์หมอเขียว .net ค่ะ